สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิตปูวงศ์เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็มีประเด็นมา ชวนคิดชวนคุย พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ประเด็นแรกตามต่อสถานการณ์ชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา ต้องยอมรับว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คุณอนุทินชาญวีรกูล ไป ลงนามปฏิญญา แนวทางการ จัดการความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชากับนายนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ต โดยมีนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะสักขีพยาน ได้ลงนามกันไปแล้ว สี่ข้อที่รัฐบาลไทยย้ำเป็นจุดยืนก็คือหนึ่งต้องปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์สองต้องถอนอาวุธหนักออกจาก พื้นที่แนวชายแดน สามต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิด สี่ต้องจัดการ ปัญหาลุกล้ำตามแนวชายแดน ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่า ไม่มีความคืบหน้าทั้งสี่เรื่อง โดยเฉพาะ จัดการปัญหาเรื่องลุกล้ำตามแนวชายแดน เพราะ กัมพูชายึดอัตราส่วนแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ไทยยึดอัตราส่วนแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นตามที่แม่ทัพ อดีตแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่ากองทัพไทยยึดอัตราแผนที่แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แต่กัมพูชาก็ยืนยันยึดอัตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั่นหมายความว่าใช้แผนที่คนละฉบับ ยังไงแนวชายแดนก็ไม่สงบสุขครับ ล่าสุด ได้มีสัญญาณชัดเจนว่าแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้น ยังไม่สงบ และมีแนวโน้ม อาจจะ รบกันอีกครั้งเพราะล่าสุดพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้นๆหลังจากวันนี้มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ระดับ ผู้บัญชาการของกองทัพบก โดยให้สัมภาษณ์นักข่าวย้ำจุดยืนว่า กองทัพไทย ทัพบกทัพเรือทัพอากาศ ยึดแนวทางแผนยุทธบดินทร์ แผนยุทธบดินทร์คือแผนของกองทัพไทยในการผลักดันกัมพูชาออกจากพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำโดยใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งเป็นมาตรฐานของกองทัพเป็นหลัก เพื่อยึดคืนพื้นที่ตามสิทธิ์ของไทยโดยไม่มีอิงแผนที่ที่กัมพูชาใช้เป็นแนวทาง นี่คือ รายละเอียดคร่าวๆของแผนยุทธบดินทร์ สำหรับเป้าหมายของแผนยุทธบดินทร์คือ ผลักดันกองกำลังกัมพูชาออกจากพื้นที่ที่ลุกล้ำ ใช้เครื่องมือคือใช้เส้นปฏิบัติการจากแผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ของกองทัพไทย วัตถุประสงค์ยึดคืน ยึดคืนพื้นที่ตามสิทธิ์ของคนไทย ของประเทศไทยแนวทางไม่ยึดถือแผนที่ประเทศกัมพูชาที่ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนเป็นหลักนี่คือ กองทัพได้ออกมายืนยันต่อสื่อมวลชนชัดเจนว่า กองทัพไทยยึดแผน ยุทธบดินทร์รายละเอียดผมแจ้งไปแล้ว ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ตราบใด ที่กัมพูชายังยึดอัตราแผนที่หนึ่งต่อต่อสองแสน มากำหนดเขตแดนของตนเองไทยยึดอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นมากำหนด เส้นแบ่งเขตเขตตนเองนั้น ยังไงก็ไม่สงบครับ เพราะถ้าไทยยึดอัตราแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นซึ่งสากลเขายอมรับทั้งโลก กัมพูชาลุกล้ำในหลายจุดยังไม่ย้ายบ้านเรือนออกไปครับ บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้วยังมีประชาชนชาวกัมพูชาที่ บุกรุก พื้นที่แผ่นดินไทยอยู่ถ้ายึดอัตราแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นแต่ถ้ายึดอัตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสนซึ่งในสากลนั้นไม่ยอมรับ มีเพียงประเทศกัมพูชาที่ ร่างใช้นัก แผนที่ของฝรั่งเศสร่างขึ้นมา แล้วยึดถือใช้เพียงประเทศของตนเอง ก็หาว่าไทยไปขับไล่ ประชาชนชาวเขมร ที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศตนเอง ซึ่ง ไม่เป็นที่ยอมรับของสากลนะครับอัตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั่นหมายความว่า ถึงแม้จะมีปฏิญญา ลงนามแนวทางแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้ายึดถืออัตราแผนที่ไม่เป็นหลักสากลที่กัมพูชากล่าวอ้างหนึ่งต่อสองแสนนั้นยังไง ข้อพิพาท ระหว่างไทยกัมพูชาก็ไม่สงบครับ และข่าวตามสื่อรายงานออกมาหลายสื่อหลายสำนัก ในปัจจุบันนี้ประชาชนชาวกัมพูชา เริ่มไม่พอใจนายกฮุนมาเน็ตและผู้นำจิตวิญญาณฮุนเซน และตอนนี้ฮุนเซนกลุ้มใจอย่างหนัก จนออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ ว่า ลงนามปฏิญญา แนวทางแก้ไขปัญหา ข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาแล้วทำไมไม่เปิดด่านกองทัพไทยประชาชนคนไทยยืนยันชัดเจนครับว่ายังไงก็ไม่เปิดด่านครับ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เปิดด่าน ต้องให้ รู้ และให้กัมพูชาปฏิบัติจริงว่าจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยและประชาชนคนไทยต่อไป นี่กัมพูชายังไม่ปฏิบัติอะไรสักอย่างครับ และ มีข่าวออกมาตามสื่อ ว่า บริษัทของเจ้าสัว ผู้มั่งมีและร่ำรวยอันดับต้นๆของประเทศ ซื้อสินค้าการเกษตรจากกัมพูชามาผลิตเป็นอาหารสัตว์ นี่คือเหตุผลที่ รัฐบาลและพรรคการเมือง นักการเมืองสีเทาๆพยายามผลักดันให้การเปิดด่านเปิดเร็วขึ้นใช่หรือไม่ พรรคการเมืองคุณนักการเมืองในพรรคคุณไปรับเงินจากเจ้าสัว มาบริหารจัดการพรรค มาหาเสียง มาซื้อเสียง ในยามเลือกตั้งใช่หรือไม่ ตกลงใครเดือดร้อนกันแน่ เจ้าสัวหรือประชาชนคนไทยหรือประเทศไทย เพราะพ่อแม่พี่น้องตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาตลอดแปดร้อยกิโลเมตรให้สัมภาษณ์สื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนไปให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์ตรงกันหมดว่ายอมเจ็บแต่ต้องจบครับ นี่ประชาชนไม่เดือดร้อนครับเดือดร้อนเฉพาะเจ้าสัวอันดับต้นๆของโลกเพราะมันสำปะหลังจากกัมพูชานำนำเข้าไม่ได้ พืชการเกษตรที่ผลิตเป็นอาหารสัตว์นำเข้าไม่ได้ เจ้าสัวเลยเดือดร้อนครับ เพราะต้นทุนการ เลี้ยงสัตว์ สูงขึ้น เพราะถ้า สินค้าการเกษตรจากกัมพูชาไม่ทะลักเข้าไทยลำพังการผลิตในประเทศไทยเพียงพอครับแต่ราคาสูงขึ้น นี่เป็นเหตุผลใช่ไหม ที่นักการเมืองสีเทาๆพรรคการเมืองสีเทาๆถึงพยายามผลักดันให้เปิดชายแดนกันนักหนา ขืนเปิดชายแดนกัมกัมพูชาฟื้นคืนชีพ ก็จะมาเป็นภัย ตามแนวตะเข็บชายแดนอีก ยิงปืน บี เอ็ม ปืนใหญ่อัตราจร บี เอ็ม สองจุดหนึ่ง ยิงแบบไม่เลือก ตกปั๊มน้ำมันตกร้านเซเว่นประชาชนเสียชีวิต เกิดการสู้รบกันทหารเสียชีวิตทหารขาขาดประชาชนในตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาสูญเสียทรัพย์สินและญาติพี่น้องเป็นจำนวนมาก มีญาติเจ้าสัวเสียชีวิตสักคนไหมครับ ผมฝากไปถึงพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ และฝากไปถึงกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ท่านเป็นทหารของพระราชาเป็นทหารของประชาชนไม่ใช่เป็นทหารของนักการเมืองและเป็นทหารของเจ้าสัว ปิดด่านครั้งนี้ต้องเอาให้จบครับ ต้องทำให้ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตหมดอำนาจ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงระดับผู้นำ และนโยบายบริหารประเทศกัมพูชาจะต้องไม่เป็นภัยต่อประเทศไทยไปตลอดชั่วกาลนาน นี่เริ่มเห็นผลครับ เปิด ด่านไม่ได้สินค้าการเกษตรกัมพูชาเน่าเสียเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นข้าว ต้องเอาให้เข็ดครับ ประเทศไทยไม่เดือดร้อนครับถ้าไม่ค้าค้าขายกับกัมพูชา แรงงานที่ขาดแคลนพี่น้องพม่าพี่น้องเราล้นครับตอนนี้ไม่ต้องง้อแรงงานกัมพูชาแล้วครับ การลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนที่สูงยิ่ง ทหารเสียชีวิตบาดเจ็บพ่อแม่พี่น้องประชาชนเสียชีวิตบาดเจ็บสูญเสียทรัพย์สิน ต้องเอาให้เข็ดครับ ต้องทำให้กัมพูชาหมดศักดิ์สงคราม ไม่เป็น พิษภัยกับประเทศไทยไปตลอดกาลครับ ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน พ่อแม่พี่น้องตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาก็เห็นด้วยครับ เพราะพี่น้องแสดงเจตนารมณ์แล้ว ยอมเจ็บแต่ต้องจบ ทหารเสียชีวิตต้องไม่สูญเปล่า ทหารขาขาดต้องไม่สูญเปล่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเสียชีวิต เพราะสันดานละแวกเขมรต้องไม่สูญเปล่าทรัพย์สิน ที่เสียหายจากภัยสงครามต้องไม่สูญเปล่าครับ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้และย้ำไปถึง รัฐบาลนำโดยนายกอนุทินชาญวีรกูลอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเปิดด่านเมื่อไหร่หมายถึงอนาคตทางการเมืองพรรคภูมิใจไทยทุกคนจบครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ